สวัสดีครับ แหมพอเปิดกล้องมานี่มาเดินตัดหน้าเลยนะไอ้เจ้ามอคค่า วันนี้นะครับเราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกนะครับบำรุงต้นเคลที่เราปลูกไว้นะฮะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ <laughs> บ้าบอไปแล้ว เขาชอบมาช่วยครับ เขาชอบมาช่วยใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบนะฮะ โดยปุ๋ยคอกอันเนี้ยมันเป็นปุ๋ยหมักนะครับ หมักของ ฟางก้อนนะครับ เป็นเศษฟาง แล้วเราก็หมักเนี่ยหลายเดือนมากเลยครับ ตอนจนมันย่อยจากเศษฟางนะครับ จนมันย่อยแล้วนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยเป็นก้อนๆเล็กๆเนี่ยเป็นเหมือนดินร่วนเลยครับ มันเป็นปุ๋ยชั้นดีมากเลยนะฮะ เอาเนี่ยตัวป่วนมาอีกแล้วครับ <laughs> เนี่ยผมจะเสร็จไหมเนี่ย ผมจะใส่เสร็จไหมเนี่ยตอนเนี้ย พาลาเต้มาทักทายครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ <laughs> หอมหนึ่งทีเป็นกำลังใจก่อน ผมก็จะใส่บริเวณโคนต้นนะครับ ใส่ให้ทั่วโคนต้นเลยนะฮะ ปวดไม่ไหวครับ ปวดไม่ไหว <laughs> อันนี้ครับ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ใส่บริเวณรอบๆโคนต้นเลย รอบพื้นที่เลยครับ นี่ฮะ อันนี้อายุของเคลก็ประมาณ 10 กว่าวันนะครับ งามมาก อันนี้เป็นปลอดสารพิษ 100% เลยนะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ แต่ก็อยู่ใกล้ๆกัน รู้สึกว่าตอนนี้หญ้ามันค่อนข้างจะขึ้นรกนิดนึง ก็เลยต้องถอนก่อน ถอนหญ้าออกก่อน ถอนเสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะครับ โดยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ โดนโคนต้นก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเป็นของซากพืชซากสัตว์ที่เกิดมาจากธรรมชาตินะครับ เกิดการย่อยสลายมาแล้วนะ คือมีเราอยู่ตรงไหนเนี่ย มันจะต้องตามมาทุกที่นะครับ ไอ้เจ้ามอคค่าเนี่ย ไม่ได้ตามมาช่วยนะครับ ตามมาป่วนนะครับ เราก็จะถอนไปเรื่อยๆนะครับ เพลินมากเลยครับทุกคน แดดร่มลมตก แต่ไม่มีลม <laughs> แต่อากาศค่อนข้างจะเย็นแล้ว เพราะว่าวันนี้ร้อนทั้งวันเลยครับ คือปิดร้านมาก็มาลงสวนเข้าสวนต่อเลย เป็นความสุขนะครับ ความสุขอย่างหนึ่ง <laughs> หาซื้อไม่ได้นะ หลังจากถอนหญ้าเสร็จเราก็ใส่เลยครับ ปุ๋ยคอกใส่ไปเลย เจ้ามอคค่าก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ เขาก็เล่นของเขาอยู่อย่างนั้นนะฮะ คงเพลินนะ <laughs> อันนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของ celery กันเลยนะครับ ผมก็จะใส่บริเวณรอบๆโคนต้นเลย ทั้ง celery ทั้งโรสแมรี่นะครับ แล้วก็มีพวก red oak ด้วย ก็ใส่ไปเลยครับ ระหว่างต้น มีสตรอเบอรี่อยู่หนึ่งต้นนะครับ เราก็ใส่สตรอเบอรี่ด้วยเลย จากที่ใส่ปุ๋ยคอกไปเมื่อสักครู่นะครับ สังเกตเห็นว่าไอ้ต้นสลัด red oak เนี่ย มันจะเบียดไอ้ต้น celery นะครับ อาจจะทำให้ celery ไม่โตนะครับ เราจำเป็นจะต้องตัดเอามากินก่อนหนึ่งต้นนะครับ นี่ ทุกคนก็จะเห็นนะครับ อันนี้เป็น red oak นะ อายุเขายังไม่ถึงอายุที่จะต้องเก็บเกี่ยวนะครับ แต่คือเราจำเป็นจะต้องตัดออกมากินก่อน เพราะว่ามันเบียดต้น celery นะครับ มันจะไม่โต แต่รู้สึกว่ามันงามมากนะครับ ต้นใหญ่มากเลย นี่ครับ ที่ตัดออกมานะครับ ดูสิ มันเบียด celery จน celery ต้องแทงยอดออกมานะครับ อันนี้พอตัดออกแล้ว มันก็น่าจะทำให้ celery โตขึ้นนะครับ แต่มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่มันเบียด แต่ก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ เสียดาย <laughs> หลังจากที่เรามัวถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เมาท์มอยจนมืดเลย เราก็ได้รดน้ำในตอนมืดนะครับ แต่จะบอกว่าการรดน้ำตอนมืดก็คือไม่ดีนะครับ มันอาจจะเป็นแหล่งของเชื้อราได้นะครับ อาจจะเกิดเชื้อราได้นะ ทางที่ดีรดตอนเช้าจะดีที่สุดนะครับ วันนี้จะขอจบคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูตลอดนะครับ ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ ก็มีใน Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ